ดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องตรงปลายเบิดกันสักคู่สักคนว่าเป็นทางฝั่งใต้ฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศยินดีต้อนร,รับกาสู่ช่างของบ่าวก้าวสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับมาน,นี้กระทางบ่าวก้าวสิพาพี่พีน้องมาทางเครืองซาบัวพ่อแม่พี่น้องเลยมาพบเพ่อกับบ่าวก้าวตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พอดีทางทางเครืองซาบัวกับโบกงานโบกกันแล้วแล้วพี่น้องเนาะก็มาต่อทางอ่า ก็ทั้งหน้าบ้านออกพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าลายหญ่ยห้างพักทายสบายดีทั้งสาวบัวละทีมงานกันเลยพี่น้องไปกันเลยเกิดอะไรเจ็บแทงกลุกกลุ๊กพวกอันนี้ดูพี่น้องเลยทางมาแหล่ล้วก็ทางอายเพื่อนกันแล้วก็ทางมาตาลเพื่อนกันขึ้นมุ้งมนีิพี่น้องเลยอ phần xài thằng bàn và bà tủ nằm đây phía nào ừ, bài đi đó ai Đôi Ô, oh, đỏ mà mung là bàn này phía nào ạ Sang-sang nhai phần cà rây bàn tập tù thì สบายดีเด yes. ้อบอตันดยคือไว้แยทะเน้อเจ้าเนี้ยน้อเป็นไดงงานบกแล้วเราบอบอตันแล้วไปแล้วเนาะเหลือตะเกาะอันระเบียงข้างนอกนี่เนาะ สบายดีอ่ะ oh, สบายดี <okay. S 1> เลยโอ้ oh, บาแระอยู่ชงอะไรสบายดีได้หมดแล้ว จะพาไปหาใครสักใหญ่ก่อนพี่น้อยสักไงเพิ่นแบบบ่หายไฟจับเลยเพิ่นครบเองเลยพี่น้องเลยโอ้เสียนขนาด คักคักประเทศนี้สบายดีสังงานสบายดีโดยแดดกันแน่หนาเนาะแดดส่องตาพี่น้องเลยอ้กะเขาพ่นมันทั้งงานทังบอตานพ่นได้กันเกาะระเบียงข้างนอกเนาะจากใส่บานประตูด้วยกันเนาะ สบายดีเลยไปสิแลวเลยเ่น <un> จ <sharing> ้าน e ี <otro full design> ่เนาะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๋อผกบเลยวจ้าก็ต้องได้ปัดกวดเนะสบวนี่นะคุณซิดเป็นยังบ้างนีนะ

น่ะมันในห้อนอากาศห้อนที่น่ารมันใน สรั่งไงคนแบบคบแบบวิปจับพยังเลยพี่น้องคักคักข่าหาบบกเป็นกับบัวเข่ากันแล้วเนาะใช่ไงเนาะข่าหาบบกเป็นกับบัวเข่ากับบานแล้วเนาะแม่นเพราะเขาเขาเขาเจะเอื่ออะไรอย่างเนเ ve ve ี้ยโดยโดยต้องาได้ครบต้องได้มุมได้เล anyway ี่ยมทุกแน่เนาะอืมคิดทำไง 现在在办公室。 ตอนนี้เพิ่อนกะกำลังมุงกันอยู่ทางเบาะเละเพิ่อนกาพี่น้องเลยไปเลยไปเลยขึ้นขึ้นสะบูว์การสีเหล่แล้วพี่น้องเลยเป็นได้เมื่อไหร่บอสะบูว์ฮอนฮอนทางสบัวพี่น้องเลย ฮ้อนจกคือบัวฮาผู้บ่าวมาวีให้ฉับวหาผู้บ่าวมาวีให้หรือมาเอาพรณ์มาเปิดให้ก็เย็นแล้วเจ้าก็ได้ยังยังยังไม่อยากได้ยังยังบ่มีผู้บ่าวบ่โดยยังบุมีผู้บ่าวโอ้ยหาเอาแถวในบ้านกับบุดมกผู้บ่าวนะผู้บ่าวไล่ฉับวยแม่ไลยอยู่แต่ว่ามันมาถึงใจเอานาตรงมิถุนใจเพราะเจ้าก็ได้ สาวัวคือว่าคนงามเลือกได้พี่น้องเนาะอ๋อได้เลือกแต่ว่าเฮาก็เบิ่งกันเนาะนอยครอบครัวะยแบบบ่ดีเฮาก็มีลูกมีเต้าแล้วยแม่นแล้วเฮาต้องอันเฮาสิมักไผเฮาก็คิดทบทวนเบิ่งดีๆเนาะแล้วก็เบิ่งคุยไปกันยาวๆถ้าว่ามีผู้มักกะคุยเนาะสัวถ้ามีคนมักเจ้าด้จสิคุย่อยบ่ เป็นอได้บนอไรเอเป็นไล่อยกาบัพี่นอยกจะมากคอยอ้ยคอยกับมักกเด้อคอยกับมักเมียคอยพูดแล้วเนาะอ่สมมติบอลเล่มาขด้เลยนะคุยว่ากับบอลเล่นี่นะบอลเล่หออย่ามาว้าอย่าหาเรื่อไอ้คอยได้เมียคอยให้ได้ พี่ทั้งเพืนสบ,บวกกับพี่น้งองเลยก็ทางโบกงานโบกกแ็แล้วแล้วเหลือแต่ใส่บานประตุงประตูพี่น้องเลยกับปูกะโลหรือปูกระเบื้องอะไรพี่น้องเลยทำงานาะไรเนย ทางเราก่ก็จะได้ถ่ายของพ่อไปที่เนาะในคนมาส้มกันพี่น้องเนี่ยเป็นงานโบกแล้วก็พี่น้องเนาะทางเราก่าก็ยังไม่ได้มาถ่ายติดตอนโบกแล้วหรอซีนอเอยทางทางไงเพื่อนก็ป๊บอยู่หน้าพี่น้องเอย ผักงามหลายพี i, ai, ý, ่น้องก็เป็นเฮือนใหญ่อีกพี่น้องเอ้ยคือเฮือนสมพอสมควรพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพื่อนก๊าลังมุ่งกันทางหน้าบ้านเป็นซาบัวพี่น้องเอ้ยเนาะกะกะสิแล้วแล้วเป็นเห็ดทางเริ์ซาบัวกับพี่น้องเอ้ย ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาสามเมยก่อนแม่ละฮ่อนอันซาบัวละว่าลงมาวีให้เราก่อนเจ้าหน่ะให้วีให้บ่ให้วีให้แล้วเนาะอันนี้เจ้าบุญผู้บ่าวกับซาบัวนี่นี่เอาพวกนี้ให้ผู้บ่าวเจ้าก็ได้นี่เหตยันยันซีวีนี่นั่นบ่น่ะอ๋อเป็นยังไงเมื่อยป่ มันแดดเนาะมันเ,เ,เนี่มันแดดน้ำแน่มันเนี่นะวันนี้อากาศช่วงห้อนๆน้ำแน่มันมีนกันพี่น้องเยพากันลุยกันแต่เศร้าวันนี้ไอ้โอ้เป็นกลุยกันแต่แตเศร้าพี่น้องเยวันนี้เป็นมือแดดแหง้งนนเนาะอ้เนาะ

Quay gian à, thành đường lắm, Sán và sáng chớp được. Nice. đây. Nice. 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 tắt tắt Nice. อ๋อหองได้เหรอมันก็ได้มีแต่ตัวเดียวนะชิบ้าคาร์บอนชิบคารบนี้ครับครับ เม็ดตรงเส้นเม็ดตรงเส้นไปกระจุกนะกระเบื้องไงฝนก็จะขึ้นไปแก้งานพี่น้องยพิจารณาไปเล็กหน่อยเดี๋ยวันหลังฝนก็ขึ้นไปตัดเพราะว่ากระเบื้องกะเกินเกินกันมากพี่น้อยเกิดมาเล็กหน่อยแล้วก็อ่า はい。<laughs> พ่มันจะไปลบขางลบลบไรบตอ๋สะบัวเปียังเด้พี่น้องนะี่เ็ดยังสะบัวพันพื้นอ๋อเสร็จไหมเนี่ยพอดีเป็นพื้นเลยเนะาะสะบัวเนผ้าพื้นเป็นข่าทีนอ่อยนะ กับคำเลยพ่อพี่น้องทางเ่าก้าวเขาโตก้าวกระเด้อสบายด้วยสบายดี <c oughs> โอเคพ่อพี่น้องเนาะทางเ่าก้าวก็เสร็จได้แล,ล้วสำหรับคลิปนี้ทางเ่าก้าวเสร็จได้ลำลาับพาะจาักรพ่อพี่น้องไปแล้วพบกับระวังคลิปหนักกันต่อไปพ่อพี่น้องเนาะโดยทางเ่าก้าวข,ข,ขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งนับซมแต่ต้นจนจ,นจบเราบอกห้ามโฆษณาพ่อพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปน yes. hey right. ี้ทางวาก้าวกระพากพีพากน้องพากก๊ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางเราเก้าให้คลิปต่อไปเด้อพ่อแพี่น้องหน่ยเนาะโดยทว่าบ่าวก้าวิดพลาดประการใดทางว่าวเราก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนั่งพี่น้องกันเบิดกันสุขู่สุคนเบิดกันสุนงสุบอนพ่อแม่พี่น้องหน่ยเนาะก็ขอเอฟซีทุกๆท่านที่หักแพงของวาก้าวขอพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุกายสุขใจที่เข้ามาหกเบิ่งหาส้มทางซ่องของบาก้าวพ่อแม่พี่น้องเน่อยนะขอพ้นคิดเงินขอได้เงินคิดททงงงขออได้้พพ่่่นแมีเนาะ นะโอเคเพ่พี่น้องไอ้ท่านสารกินีทางว่าเก้าสี่ำลาพระจ้าพระแม่พี่น้องไปแล้วก่อนรำลาพระจ้าพระแม่พี่น้องไปทางาาว,งาวง่าเก้าเขาเก้าคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี